ยังอยู่กับผมเป้วิศวะครับแล้วก็อยู่กับพี่เดียวด้วยสวัสดีครับพี่เดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ มาแล้วนะฮะพี่เดียวครับพี่เดียวถามเลยดีกว่า
มาเลยเร็ว
อยากให้พี่เดียวตอบเยอะๆนะฮะโจโยซังครับถามว่ามีปัญหาจะสอบถามค่ะที่บ้านใช้กล่อง GMM Z HD สีขาวตอนนี้เวลาเปิดมาไม่มีเสียงทุกช่องเลยค่ะครั้งแรกที่เป็นเนี่ยนะฮะกด 9988 แล้วหายแต่หลังจากนั้นก็เป็นอีกคราวนี้กด 9988 อ้าวไม่มีเสียงแล้วอะทำยังไงอะ
อันนี้ผมเคยเจอด้วยตัวเอง แต่ผมเนี่ยไม่มีภาพ
เอาเหรอ <laughs>
มีเสียงไม่มีภาพ
แปลก
แล้วกดก็ไป8ก็หายก็มาอีก สุดท้ายเป็นที่อะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
สาย HDMI มันไม่แน่น
ไม่แน่นเพื่อโดย
ลองดู ลองแค่นั้นดูก่อนนะฮะ ลองเสียบขยับ
ง่ายๆเลยนะ
ให้แน่น หรือไม่ก็ลองซื้อสายมาเปลี่ยนใหม่นะฮะ ผมว่าอันนี้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้น เพราะว่าถ้ามีเสียงไม่มีภาพ
ครับ
มีภาพไม่มีเสียงเนี่ย HDMI เป็น
ตัวสาย
ผู้ต้องสงสัยอันดับแรก
เสียบแน่นไม่แน่นว่ากัน
นะครับ ถูกต้องนะฮะ แล้วยิ่งบอกว่ากดก็แค่8แล้วมันหายมันไปไปมาๆเนี่ยผมว่าอันนี้ มีสิทธิ์สูงมากนะครับแต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม
ครับ
เสียบเปลี่ยนสายใหม่แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ
ฮะ
ส่งเคลมเลย นะครับส่งซ่อมเลยนะฮะไปที่ร้านที่ซื้อมาบอกว่ามันมีปัญหาเงี้ยเพื่อความสบายใจขอเปลี่ยนกล่อง
อยู่ ครับ
ถ้ายังอยู่ในประกันใช่ไหมฮะหรือถ้าหากว่าหมดประกันแล้วก็ส่งซ่อมส่งเคลมนะครับ
ง่ายกว่า
ส่งมาที่ไหนครับ
สมบัติได้เลยครับที่
ขึ้นหน้าจอเลยนะครับนะตู้ปน8 ปนสพระโขนงกรุงเทพ10110นะครับเดี๋ยวช่วยขึ้นให้ด้วยแล้วกัน
นี่ครับ <laughs> ฮะ ขึ้นแล้วครับผม
นะครับนะฮะโอ้ทันใจมากนะฮะโอเค
<laughs> พี่อยากได้อะไรเดี๋ยวเขาขึ้นให้ตลอดครับ <laughs> เอาละเท่านี้นะฮะชัดเจนเนาะนะฮะ
นะฮะ โอเคนะฮะ หวยออกอะไรอ่ะหวยออกอะไรอ่ะ
โอ้ยจะรู้ไหมพี่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
โอ้โห
อ๋อถ้าชิ้นงวดที่ผ่านมา220ป่ะ
นะฮะ เฮ้ย
งวดที่ผ่านมา
นะเราจะใบ้หวยกันเลยเหรอ
ใช่งวดที่ผ่านมา20
นะ
แล้วก็บนเป็นอะไรนะ23ป่ะนี่จำได้
อีก2 วันนะ
อีก2 วันเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> คำถามต่อไปครับนะฮะจากคุณยูนินมั้งนะฮะถ้าอ่านไม่ผิดขอถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับถามว่าทำไมตอนนี้ดูช่อง
โอเค
Fox ไทยไม่ได้คะพอเปลี่ยนไปบางครั้งก็ดูได้แต่สักพักก็ขึ้นคำว่า E05 ไม่รู้จักการ์ดควรทำยังไงดีคะลองถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่แล้วหลายครั้งด้วยนะคะก็ยังขึ้นว่า E05 ไม่รู้จักการ์ดเหมือนเดิมต้องทำยังไงดีคะ
ปัญหานี้เป็นช่องเดียวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอก
น่าจะเขาน่าจะช่องเดียวพี่
Fox ไทยอันเดียวใช่ไหมซึ่งมันไม่ค่อยเกิดนะ เช็คไปแล้วเนี่ย E05 เนี่ยก็เป็นสันนิษฐานว่าเป็นกล่อง smart หรือเปล่าด้วยนะครับถ้าหากว่าขึ้น
อ๋อครับ
E05 เนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าแก้ปัญหาแล้วนะครับถอดปลั๊กไม่หายถอดปลั๊กเสียบใหม่ไม่หายกดก็88ก็ไม่หายนะฮะถ้าไม่หายนะครับขึ้นตู้ปนอีกทีหนึ่งนะฮะ
ฮะ มาส่งมาส่งมา
ส่งมานะฮะถ้าอยู่ในประกันก็ไปที่ร้านก่อนนะครับที่ร้านที่ซื้อมานะครับก็ไปบอกว่าปัญหาแบบนี้ขอเปลี่ยนกล่องเลยนะครับนะฮะแต่ถ้าเลยประกันแล้วก็ส่งมาที่ตู้ปน8นะครับปนส
ครับ ครับพระโขนงกรุงเทพ
นะฮะ
0110 ครับ
ส่งมาส่งมานะครับ
เดี๋ยวพี่เดียวจัดให้
นะครับก็ใช้เวลาประมาณ15วันนะครับในการที่จะเช็คอาการแก้ไขแล้วก็ส่งกลับ
ครับ
นะครับ
เนาะทนได้เนาะไหวอยู่นะฮะเอาละต่อไปจากคุณเอมมี่บ้างเอมมี่น่ารักจุงนะฮะบอกว่าพอดีเพิ่งไปซื้อ GMM Z HD Lite มามีข้อสงสัยดังนี้นะคะ 1. อยากทราบว่ากล่องนี้มีวิธีลบช่องไหมคะ และ 2. กล่องนี้ปิด OTA ได้ไหมคะเอาปิดทำไมอ่ะ
ลบทำไม
ลบทำไมแล้วก็ปิดทำไมด้วย
ลบไม่ได้นะครับลบไม่ได้
ครับ ทำไมถึงอยากจะลบช่องพี่
นะฮะ ก็ไม่ชอบอ่ะ มีอะไรป่ะ
<laughs> คือไม่อยากให้ช่องนี้อยู่ในกล่องของเราอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ลบไม่ได้อ่ะก็มีก็เปิดข้ามไปนั่นเองก็ไม่ดูมัน <laughs> ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ข้ามไปเลยนะฮะถามว่า OTA ปิดได้ไหมก็ปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะ OTA จริงๆแล้วมันคือฟังก์ชันอำนวยความสะดวกทำให้เราเนี่ยอัปเดต
ฮะ ครับ
มันมีช่องใหม่ๆเข้ามามีข้อมูลใหม่ๆเข้ามานะฮะก็ทำให้เราสามารถที่จะทันต่อสถานการณ์นะครับถามว่าไม่อยากที่จะให้
มันต้องอัพนะ
OTA ใหม่ๆก็จริงๆแล้วเปิดกล่องทิ้งไว้มันก็ไม่ OTA
อ๋อแต่ถ้าปิดเมื่อไหร่มันจะ
นะฮะเราก็ยังดูฟังก์ชันเดิมๆได้นะครับ
OTA
ปิดเมื่อไหร่ก็ OTA นะครับก็เป็นอัตโนมัติเท่านั้นเอง
โอ้ย แอปพลิเคชันเนี่ยเขายังต้องมีการอัปเดตเลย
ใช่ไหม
โอ้ย
นะฮะ
กล่อง GMM Z เราก็ต้องมีอัปเดตบ้างไหมอ่ะ
ใช่ไหมใครใช้ iPhone ใช่ไหมiOS เปลี่ยนตลอดเวลา
เขาต้องอัปเดตก็ต้องโหลดแต่อันเนี้ยแค่เปิดปิดเขาก็โหลดให้เลยอย่างเงี้ย
ใช่ไหม นะครับนะฮะเอาเป็นว่านั่นก็คือลบไม่ได้กับ OTA ก็มันเป็นฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์ก็ใช้เถอะนะครับ
คุณเอมมี่ผมจะเอาทำไมล่ะ <laughs> งงกับคุณเอมมี่เหมือนกันนะ
นะฮะ
เวลายังพอทันนะอีกสักหนึ่งสายได้อยู่คุณวีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณวีโทรจากไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
ครับคุณวีไม่ได้จะถามครับ
อ๋อพอดีอยากจะทราบว่าอยากดูนิกจูเนียร์ค่ะ แต่ว่าไม่ทราบว่ามันอยู่ช่องอะไรแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้ดู
อ๋อ ครับนี่จูเนียร์อยู่หมายเลข383
383ครับ
เลขที่ออก
383
383อีก2วันอีก2วันเลขที่ออก383นะครับอยู่ใน Go Package นะฮะ
อ๋อค่ะ
เดือนละ 199 บาทเองนะฮะ
อืม
ต้องทำยังไงที่ให้ดูคือต้อง
แต่ถ้า
Go Package
ต้อง Go Package ก็จ่ายตังค์199 ต่อเดือนนะครับ
ต้องจ่ายตังค์นะครับ
นะฮะแต่ถ้าหากว่าซื้อเป็นแพ็คปีก็
ฮะ
1,999 เลขที่ออก 1999 สำหรับ1ปีนะฮะเลือกเอา
99 จ่ายตังค์เองหรือว่าที่บ้านจ่ายครับ
<laughs> จ่ายตังเองค่ะ
โอ้
โอเค
ไหวไหมไหวไหมไม่แพงเนาะ
ไม่แพงค่ะ
โอ้แต่
ไหวอยู่
นิกจูเนียร์ถือว่าเป็นช่องที่คุ้มค่าในการจ่ายมากที่บ้านมีเด็กเล็กๆไหมฮะ
ครับ
มีหลานนะคะ
หลานจะติดหนึบเลยแหละฮะแล้วคุณจะต้องจ่าย1999 365 วันเพราะวันไหนที่เขาไม่ได้ดูเขาจะโวยวายมากว่าเขาอยากดูอันนี้ผู้ปกครองหลายคนเป็นแบบนี้นะฮะคือดูช่องนี้แล้วเป็นช่องที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กแล้วก็ฝึกภาษาทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนจากช่องนี้เลย
ครับ ครับ
นะฮะ
โอ้คุณวีเป็นป้าที่น่ารักนะฮะดูแลหลาน
ไม่ไม่ถึงป้าค่ะนะก็พอค่ะ
คุณยาย เป็นยายอ๋อ
เอาเป็นน้าพอเป็นน้าเป็นพี่หนักกว่าป้านะเป็นยายนะ
จะชมว่าเป็นยายที่เสียงสาวมากช่วยให้ดีขึ้นไหม
เขาบอกเป็นน้าพอพี่เป็นน้าพอ
โอเค นะฮะ
อยากรู้ไหมครับว่าได้อะไรครับ <laughs> อยากรู้ไหมครับอยากรู้ไหมครับ
ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมครับวันนี้แค่ได้โทรพอครับวันนี้
ค่ะ
โอเคไหม
จริงๆแล้ว ก็จริงๆแล้วแพ็กเกจเขาได้โกเนี่ยเขาก็ได้ดู Nick Junior แล้วนะ
อ้าวเหรอ ก็นี่ไงได้แพ็กเกจไปแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
อ่า
อ๋อโอเคค่ะเก็บเงินไว้ซื้อขนมให้หลาน
ก็เปิดดูได้เลย
อ่า
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้มีแผนอยู่แล้วนะโทรมาเพื่อได้ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> โอเคฝากวันดีหลานด้วยหลานชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องด้าค่ะ
น้องด้านะครับสวัสดีน้องด้าด้วยละกัน
น้องน่าบอกว่าตาเป้นะครับตาเป้ฝากสวัสด
จากลุงแล้วกันลุงกำลังดี
ี
โอเคขอบคุณมากครับคุณวี
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมงั้นวันนี้ขอบคุณ
พี่
<laughs> เดียวครับ <laughs> ขอบคุณพี่เดียวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ
น้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ เห็นไหม
To the rhythm. To the rhythm.